เดี๋ยวจะให้ดูกันไถนะครับทุกคนครับ นี่นะฮะ ไถก่อนและหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่คือวิถีชีวิตนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับได้ ใช้ชีวิตตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับผม นี่นะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้มาพบกับคอนพาแอ่วนะครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ในทุ่งนานะครับที่บ้านห้วยฮากเมืองใต้นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของ ชุมชนที่นี่นะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนมาดูการไถนานะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับทุกคนครับผมทุกที่ก็ จะเริ่ม เตรียมพื้นที่นะครับเพื่อจะปลูกข้าวนะครับเดือนหน้าก็จะเริ่มปลูกข้าวแล้วนะครับตอนนี้ต้นกล้าได้ประมาณ1เดือนแล้วนะครับปกติก็ประมาณ50วันนะครับแล้วก็จะเริ่มปลูกข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ ของที่นี่นะครับว่าเขาไถนากันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวตามไปเลยครับผม ครับทุกคนครับผมนี่คือวิถีชีวิตนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับได้ ใช้ชีวิตตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับผมคือการ ทำไร่ทำสวนนะครับตรงนี้ก็เป็นการทำนานะครับช่วงนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะมี บ่อปลานะครับทุกคนครับผมนี่ก็แต่ละชาวบ้านก็จะมาช่วยกันนะครับเอาแรงกันนะครับ ไม่ได้จ้างนะครับก็ช่วยกันนะฮะทุกคนนะฮะ นี่นะครับ แต่ละคนก็มาช่วยกันนะครับ นี่นะฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับผมนะฮะ จะให้ดูสภาพก่อนหลังนะครับ ในการไถนะครับทุกคน นี่นะฮะ นี่คือสภาพ ก่อนไถนะครับ นี่นะฮะ จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับนี่ก็เริ่มไถแล้วนะฮะ นี่นะครับ นี่คือสภาพ ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ด้วยนะครับทุ่งนานะฮะ ทุ่งนาแดนนี้นั่นมีความหมายนะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับทุกคนนะครับ ว่าก่อนและหลังนะจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ ก่อนที่จะถ่ายนะครับทุกคนนะฮะ นี่แล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าหลังจากนั้น จะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับผม ให้ดูอีกมุมนึงนะครับทุกคนครับนี่นะฮะ ตอนนี้ก็ คนมาช่วยนะครับ ก็20คนนะครับวันนี้นะครับไถนากันนะครับ ก็สนุกสนานครับทุกคนครับผม ช่วยๆกันนะครับ มีความสุขนะครับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของ คนในหมู่บ้านนะครับผม ทุกคนครับนี่คือการแซะคันนานะครับผม จริงเราต้องปั้นนะครับเราจะไถเสร็จนะครับ นี่นะฮะ นี่คือแซะคันนาอยู่นะครับตอนนี้น้ำยังไม่มีนะครับทุกคนครับผมก็เลยยังไม่ได้ปั้นคันนานะครับนี่เห็นไหมครับยังเขียวๆอยู่แต่ว่าไถไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ นะฮะ ก็เหลือปั้นคันนาต้องรอให้น้ำก่อนนะครับให้น้ำมันเยอะก่อน ก็น้ำตรงนี้ก็มีแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะนะฮะ ก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนั้นก็ไถกันนะครับทุกคน แล้วก็ช่วยกันขุด รอบๆนะครับ ตรงมุมนะครับตรงมุมนะฮะมัน ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องขุดนะครับ นี่เราก็ต้องแซะนะครับคันนาตรงนี้นะครับผม แซะเราต้องขุดให้เรียบร้อยนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนคันนานี่คือจะเป็นธรรมชาตินะครับแต่ก่อนนะฮะ คือตรงนี้ก็ใช้ คนนะครับขุดนะครับผมไม่ได้ใช้รถ แทรกเตอร์หรือว่าโคบูต้าเหมือนตอนนี้นะครับผม ใช้คนขุดนะครับก็เลยแบบ เห็นไหมครับคือจะไม่ค่อยตรงนะครับผม นะฮะ จาก โค้งไปโค้งมานะครับทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ จะมีต่ำบ้างสูงบ้างนะครับนี่นะฮะ พอได้เป็นได้ห้อง คิดก่อน เป็นได้ห้องโอเคอยู่เนาะ
โอเค
นะ
ได้
สบายเนาะ นี่นะครับทุกคนนะฮะนี่เพื่อนยูนะครับกำลังไถอยู่นะฮะ อันนี้จะเป็นโคลนเล็กน้อยนะครับทุกคนฮะ นี่จะไถ หนักหน่อยนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนครับผมนี่นะฮะน้ำที่ออกมาจากใต้ดินตรงนี้นะครับเอาไว้ดื่มนะฮะเอาไว้กินนะครับผม นี่นะฮะ นี่ ออกมาจากรูนะครับทุกคน นะ นี่คือน้ำที่ ใช้ดื่มกันนะครับทุกคน ใสมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันไถนะครับทุกคนครับ นี่นะฮะ ไถก่อนและหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ที่นี่เราใช้ควายเหล็กนะครับทุกคนนะครับผม เราไม่ได้ใช้รถแทรกเตอร์นะครับผม นี่คือวิถีชีวิตนะครับบ้านๆนะครับทุกคนครับผม แต่ก่อนนี้ใช้ควายนะครับที่นี่นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีควายแล้วก็เดินใช้ควายเหล็กแทนนะครับทุกคนครับผม เดี๋ยวให้ดูวิธีการแซะคันนาที่ถูกวิธีนะครับทุกคนครับผม โดยน้องวินนะครับนี่ ทำไมเราต้องแซะคันนาตรงนี้นะครับเพื่อให้ หญ้าตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับหญ้านะฮะ เราถางหญ้าไม่ใช่นะครับแซะ หญ้าออกให้หมดนะครับเพื่อให้หญ้ามันตายนะครับผมเพราะว่าที่นี่เราจะเป็นข้าวนาออร์แกนิกนะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับเราไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ ทุกอย่างคือเราจะใช้ อุปกรณ์ที่เรามีนะครับผม กำจัดวัชพืชนะครับ เหมือนกันแซะทางคันนาตรงนี้นะครับผมเวลาเราปลูกข้าวหญ้าจะได้ไม่รกนะครับทุกคนนะครับผมนี่นะ นี่ ก็ทุกคนมาช่วยกันนะครับ นี่นะครับหลังจากถ่ายไป นี่ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้หลังจากที่ถ่ายไปนะครับทุกคนฮะ นี่ดูครับผม ตอนนี้ก็ รอน้ำนะครับผมที่จะ ได้ปั้นคันนานะครับทุกคนฮะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังจากที่ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็คันนาก็ แซะเรียบร้อยนะครับทุกคนนะครับผม เหลือปั้นคันนานะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้ปั้นก็ต้องรอน้ำก่อนนะครับผม ตอนนี้คนที่มาช่วยก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับทุกคนนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะลุยกันต่ออีกวันหนึ่งนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้เวลา1วันนะครับ นี่นะครับผม วิถีชีวิตครับผมของชาวบ้าน ห้วยหากไม้ใต้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหากไม้ใต้โฮมสเตย์นะฮะทุกคนนะฮะ ทุกคนครับผมตอนนี้ตรงนี้ก็จะมี ใบสาระแหน่ด้วยนะครับทุกคนฮะ ก็ปลูกไว้คือให้มันขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ สาระแหน่กลิ่นหอมมากๆนะฮะทุกคน นี่ขึ้นมาตรงนี้ก็ปลูกไว้นะครับทุกคน ปลูกตามคันนานะครับ ก็ถ้าอยาก กินก็เอามาเก็บนะครับง่ายๆนะฮะ ขึ้นตาม ที่ตามคันนานะฮะที่ปลูกไว้นะครับ บางทีก็ คือเหมือนเป็นชีวิตเรียบง่ายนะครับทุกคนฮะ
นี่ ชีวิตมันต้องง่ายมีเยอะเลยนะครับนี่นะฮะ จะทำค็อกเทลก็ยังได้เลยนะฮะโมจิโต้นะฮะทุกคน นี่ สาระแหน่ ไม่ใช่สาระแหน่นะครับทุกคนนะฮะสาระแหน่นะครับใบสาระแหน่นะครับ ใบมิ้นท์นะครับทุกคน นี่เยอะเลยนะครับ นี่กะว่าจะไปทำลาบกินนะฮะทุกคน นี่เยอะเลย นี่นะครับ
ก็ต้องรอดูกันครับทุกคนครับว่า เดือนหน้านะครับ หลังจากที่เราปลูกข้าวนะครับ มาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะเห็นวิว ทุ่งนาตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ นี่ก็ถ่ายไปเรียบร้อยนะทุกคนนะฮะ ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยนะครับทุกคนนะครับ โล่งมากเลยนะครับนี่ อากาศดีมากๆครับทุกคน สูดหายใจได้แบบ 100% นะครับออกซิเจนนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น กล้าข้าวนะครับทุกคนนะฮะ ที่เพาะไว้นะครับ ตอนนี้มีอายุประมาณ1 เดือนนะครับทุกคนนะฮะ ก็ปกติก็ ประมาณ50 วันนะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ20 วันนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มปลูกข้าวกันนะฮะ นี่นะครับ ต้นกล้าสวยงามเลยทีเดียวนะครับทุกคน น้ำตรงนี้ก็มาจากแม่น้ำนะครับทุกคนนะฮะ มาจากลำน้ำต่อเข้ามานะครับ ทุกคนครับตรงนี้นะฮะ เราต้องล้อมรั้วไว้ด้วยนะครับผมที่หว่านต้นกล้าตรงนี้นะครับกันวัวกันควายนะครับเพราะว่าวิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่นี่คือ หลังจากที่ทำนาข้าวเสร็จแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ ปลูกอะไรนะครับบน นานะครับที่นานะครับ คือจะปล่อยที่นาว่างไว้นะครับ แล้วก็ ชาวบ้านที่มีวัวมีควายนะครับก็จะปล่อยเข้ามาใน ทุ่งนานะครับเพื่อให้กินหญ้านะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือ หลังจากที่ วัวควายนะครับกินหญ้าเสร็จก็จะถ่ายมูลออกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยให้กับ ในทุ่งนานะครับผมเวลาปลูกข้าวก็ต้นข้าวก็ จะสวยงามนะทุกคนนะครับผมเพราะว่านาที่นี่ที่ ได้บอกไว้นะครับคือเป็นนาออร์แกนิกนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับทุกคนนะครับ แต่ว่าช่วงที่ทำนานะครับ ก็ รอบๆก็จะล้อมรั้วไว้นะครับทุกคนแล้วก็คนที่มีวัวมีควายก็คือต้องอยู่ในคอกนะครับทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับที่ เอาเข้ามาใน นานะครับทุกคน น้ำจะไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าบางส่วนเอาเข้ามาในนานะครับ หลังจากที่ ไถนากันแล้วนะครับทุกคนครับผมนี่คือ หลังจาก ไถไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า ตอนนี้เหลือแต่ปั้นคะนานะครับก็ต้องรอน้ำก่อนนะครับเพราะน้ำยังไม่เพียงพอนะครับน่าจะอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับทุกคนนะครับผมแต่ว่าคันนาพวกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับหลังจากที่ไถไปแล้วนะครับทุกคนนะฮะ ก็ ขอให้ติดตามกันนะครับทุกคนครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าถ้า ปลูกข้าวนะฮะพรวนดินเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับผมกับคอนพาแอ่วครับทุกคนครับผม